โอเคผมทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นปืน one shot ให้ทุกคนดูนะ ปืน one shot คือปืนอะไร หลายๆคนอาจจะงงนะ ก็คือปืนที่แบบเราไม่สามารถกดค้างได้นะทุกคน อย่างเช่น SPAS อ่า เอ ซี แปดสิบ อะไรประมาณนี้นะทุกคน SKS Woodpecker อะไรประมาณนี้ทุกคน ผมก็จะมาเล่นกันนะ ซึ่งหลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ยพี่ไม่พี่ไม่เล่นเคียวเหรออะไรอย่างนี้นะ ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าผมอยากเล่นนะทุกคน แต่ผมเล่นมาประมาณ เจ็ดแปด เกมแล้ว ไม่ได้สักคลิปเลยนะทุกคน อันนี้เรื่องจริงนะเลยคือแบบ โอ้โห มันเป็นคลิปที่สู้ชีวิตมากทุกคน ฟันใครไม่ตายเลยนะ แต่ถ้าทุกคนอยากดูก็คอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมจะทำให้นะทุกคน แต่ที่ผ่านมาคือไม่รอดเลยนะ โอ้โหทุกคนเต็มเลยว่ะทุกคน โอเค ผมไปหาฟาร์มปืนฟาร์มอะไรก่อนนะ ทุกคน คือมันไม่มีปืน one shot เลยเว้ยตอนนี้เนี่ย แล้วเหมือนคนจะมาด้วยนะทุกคนตอนนี้เนี่ย ใช่ปะใช่เสียงเท้าคนป่าวะ โอเค อุ้ยนั่นไง ชัดเจนนะทุกคนด้านหน้านะ อุ้ยเขามาแล้วทุกคน เดี๋ยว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 เขามาแล้วทุกคน ตรงไหนอะ ใจเย็นนะเพื่อน โอ้ทุกคนผมว่าผมต้องใช้ เอ็ม พี สี่สิบ ยิงเขานั้นเนี่ย มาแล้วครับทุกคน ซ้ายมือวะเอ้ยตั้งไง มาดิ มาดิ โอเค โอเคครับทุกคน ก็ขออภัยด้วยนะที่แบบต้องใช้ปืนนี้ยิงนะ เพราะว่ามันไม่มีจริงๆนะเว้ย ถึงผมจะเอามีดปาเขาจะมันก็ไม่น่าจะแตกนะทุกคนผมว่า <laughs> ก็ตัวแรกก็ ถือว่าพลาดไปนะทุกคนตัวแรกก็ขอโทษด้วยนะครับผม โอเค ไปหาปืน one shot กันต่อเลยนะ เออ คือมันไม่มีจริงๆนะทุกคนนะผมขอไปหาต่อก่อนนะ โอเคทุกคน นี่เราเจอปืน one shot แล้วนะ เดี๋ยวเสียงคนอีกแล้วเหรอทุกคน ตรงไหนอะ โอ้ยนี่ไง มาดิ อุ้ย เดี๋ยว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  เขาใช้ปืนพกยิงเลยว่ะ มาดิ เจอมีดผมนะ มา อุ้ยไม่โดน มาเข้าไปนู่นแล้วครับทุกคน โอเค มาดิ ไปไหนแล้วเพื่อน อ๋อตรงนู้นครับทุกคน โอเค ปืน one shot นะก็กดค้างเหมือนเดิมนะทุกคน เออไม่ใช่กดค้าง กดย้ำๆนะ <laughs> คือแบบปืนอ่ะมัน one shot อยู่แล้วทุกคน แต่คนยิงอ่ะกี่ช็อตไม่รู้นะ <laughs> คนยิงนี่ก็น่าจะหลายช็อตอยู่แหละทุกคน <laughs> คือมันยิงหัวค่อนข้างที่จะยากเลยนะทุกคน อุ้ยเกราะสาม โอเคเราเอ้ยเดี๋ยวเราเก็บเกราะสามเลยนะ โอเค เผื่อตรงนี้มีอัพเกราะอีก เราจะได้เป็นเกราะสี่เลยนะ เอ้ยยังไงทุกคนมีอัพเกราะจริงด้วยนะ โอเค นี่คือผมได้เกราะสี่แบบที่ผมไม่เสียอะไรเลยนะเว้ย ว้าว คุ้มในคุ้มนะ เออ อุ้ยคนครับทุกคนด้านหน้าเห็นปะ โอเคโดนหนึ่งนัดครับทุกคน โอ้ยไม่โดนเลยว่ะ โอ้โหจบแล้วทุกคนผมก็ไปยิงเขาเลยนะ แต่ผมไม่มีปืนชาร์จนะทุกคน ไม่มีสเปซด้วยนะ แล้วตอนนี้บ้านผมก็เคาะอะไรกันเยอะแยะไม่รู้นะทุกคน <laughs> ขอโทษด้วยนะเว้ย โอเค เสียงเคาะอะไรไม่รู้เยอะแยะนะทุกคน โอเคอย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่ง ยังไงทุกคนเข้ามาแล้วนะทุกคนโอเค ยาเราเยอะอยู่นะ มาดิ อือหือป้อมไม่ล็อกทุกคน โอ้โหยิงไม่โดนอีก โอเคโอเค เรามีโค้นอไว้กันอีกนะทุกคนเผื่อไอ้วอลหมดพูดได้ไงทุกคนเพราะว่าผมต้องเปิดแล้วนะ โอเคกันระเบิดเขาก่อนทุกคน ผมวิ่งไม่ได้ปะวะต้องวิ่งแล้วครับทุกคนผมว่า โอเคกระทะช่วยชีวิต กระทะทุกคน ดูดิกระทะ กระทะช่วยชีวิต โอเค โอ้โหทุกคน กระทะโคตรก๊อตผมบอกเลย โอเค ดูดิ โอเคอุ้ยแตกปะเนี่ยเดี๋ยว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  โอ้โหเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้กระทะ เอ็ม วี พี เลยนะ โอ้โห กันได้ทุกเม็ดเลยอะเฮ้ยเขายังไม่ไปเลยนะทุกคน โอเคถ้าเมื่อกี้ไม่มีกระทะผมแตกแล้วเนี่ยผมบอกเลยโอ้โหโหดจริงเมื่อกี้นะ วิ่งไปได้ปะวะ เขาก็ยังดักอยู่เลยนะ เอาวิ่งลงมาอย่างนี้ทุกคน โอเค โอเค วิ่งลงมาอย่างนี้นะ โอ้โห มีสเปซไหมเพื่อนมีปืนone shot น่ะจริงๆซองชาร์จเราก็เล่นได้นะทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่ปืนกดค้างนะ โอเคไม่มีนะทุกคนอุ้ยแต่มีไอ้วอลอยู่ โอเคนะทุกคน เฮ้ยแล้วแม็กลั่นเร็วผมเก็บไม่ได้เหรอ โอเค แม็กลั่นเร็วมันใส่ SKS ไม่ได้เหรอทุกคน โอ้โหใส่ไม่ได้นะ ผมดูทรงแล้วทุกคนผมว่า น่าจะ SKS ทั้งเกมนะคลิปคลิปนี้เนี่ย น่าได้ใช้ปืนอื่นอะไรแล้วนะผมว่านี่ ตอนนี้วงโคตรเข้าข้างผมเลยนะทุกคน <laughs> ก็แบบผมอยู่ขอบวงเป๊ะๆเลยอะนะแล้วก็มีกำแพงบังให้ผมด้วยนะดูดิ โคตรเฟี้ยว ทุกคนอยู่หน้าครับทุกคน โอเคเขาน่าจะวิ่งเข้าวงอะนะ วิ่งไปแบบอยู่กลางวงอุ้ยเดี๋ยว โอเค ด้านหน้าครับทุกคน โอ้โหไม่เข้าหัวเลยอะทุกคน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาปล่อยโดนมาอีกแล้วทุกคนโอเค เราจู๊เขานะโอเค เอ้ยเขาไม่อยู่แล้วทุกคน ลูกซองด้วยว่ะ ผมต้องอยู่ไกลๆเขานะทุกคนเพราะว่าเขาเล่นลูกซองนะ ระยะไกลน่าจะวัดไม่ได้จริงๆนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมต้องวิ่งอ้อมมาทุกคน ต้องอ้อมจริงเนี่ยผมว่า โอเคต้องอ้อมแล้วครับทุกคน เราต้องเสี่ยงนะเว้ยเสี่ยงแบบชาญฉลาดนะนี่ ไอ้คน โอเค เอาแล้วเขาไม่ตั้งไอ้วอลกันผมอะ <laughs> โอเคมีคนอีกไหมเนี่ย น่าจะคนละคนกับที่ใช้ปืนลูกซองยิงผมนะ โอเค โอเค ไม่มีสเปซเลยครับทุกคนอุ้ยดูดิไอ้วอลโคตรเยอะทุกคน โอ้โหของดีเนี่ยคนนี้โอ้โหดูดิ โอ้โหของดีทั้งนั้นนะ แอบทำไมเนี่ยเพื่อนของนายดีขนาดนี้นะ โอ้โหเดี๋ยวทิ้งไอ้วอลทำไมวะเนี่ย โอเค ของดีขนาดนี้เพื่อนโอ้ไม่น่าแอบเลยนายอ่ะนะ โอเค ดูทรงก็คงจริงๆแล้วครับทุกคน SKS ทั้งเกมนะ น่าได้ใช้สเปซใช้สองชาร์จอะไรกับเขานะผมว่า <laughs> เราก็ต้องเล่นระยะทั้งเกมแหละนะคลิปคลิปนี้ คนบวกกันบนครับทุกคน เฮ้ยนี่ไง มาดิ โอเคเฮ้ยทำไมเขาไม่สวนผมสักคนเลยทุกคน ผมก็ไม่ได้เอาเก็บเสียงมานะเว้ย ไม่ได้ใส่เก็บเสียงนะ เออ แต่ก็ดีแล้วนะ <laughs> โอเค ด้านหน้าผมก็เหมือนจะมีคนด้วยนะ ผมจะวิ่งขึ้นไปดีป่าวะทุกคน ผมกลัวเพราะว่าผมไม่มีลูกซองนะ โอ้โห ขึ้นไปดีไหมอะ ไม่ขึ้นแล้วทุกคน ผมว่าผมหาที่แอบดีกว่านะ ผมไม่กล้าขึ้นไปว่ะ ผมอยากได้ที่หนึ่งนะทุกคน <laughs> เอาง่ายๆเลย โอเค ผมแอบหลังต้นไม้ดีกว่านะ เพราะว่าผมไม่มีลูกซองไปวัดกับเขานะเว้ย โอเค นี่ไงทุกคนมาแล้วนะ โอ้เขายิงผมได้ไหมวะ ผมตั้งไอวอลเลยกันนะให้เขารู้เลย โอเค ก็ได้รู้ตั้งแต่แรกเลย มาดิ โอ้โห ไม่ถึงนะครับ ผมอยู่ไกลนะ ไม่ถึงหรอก ถ้าไม่มีลิงอะ โอเค ไปฝั่งนู้นก็มาแล้ว ใช่ปะอ๋อไม่ใช่ ต้นไม้ทุกคน โอ้โห ตาผม เอ้ยไง ของจริงทุกคน โอเค อุ้ย ดอกละสามสิบเองเหรอทุกคน ระยะไกลนะ ปืนนี้ ผมมาดีเพื่อน เอาโผล่อย่างนี้ โอเค เอ้ยทำไมมันไม่เข้าหัว เอ้ยเขาดาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เขามีไอ้เข็มที่ชุบนะ ชุบชีวิต โอเค คนสุดท้ายครับทุกคน ผมไปดิ มาแล้วทุกคน โอ้โห ไม่เข้าหัวให้ผมเลยทุกคน ผมก็ลากนะเว้ย <laughs> แต่ก็ดีแล้วทุกคน ได้หนึ่งแบบงงๆนะเว้ย ผมงงอยู่เลยได้ได้ไงวะ <laughs> SKS กระบอกเดียวอะครับผ่านมาได้ที่หนึ่งทุกคน เออ เอ ซี แปดสิบต้องตามมาแล้วเนี่ยนะ <laughs> ก็วันนี้ครับทุกคนสำหรับปืนone shot ของผมนะ อี พี แรกก็ดูดีขึ้น rank เลยอะทุกคน <laughs> ขึ้น rank สองคลิปแล้ว อะไรครับเนี่ย <laughs> เราปืน one shot คลิปแรกนะทุกคน จริงผมก็กะว่าจะทำคลิปเดียวแหละ แต่เล่นไปเล่นมารู้สึกสนุกดีนะ น่าจะลองกับ เอ ซี แปดสิบ แล้วก็ Woodpecker รวมถึง เอส วี ดี ด้วยนะทุกคน <laughs> แต่ เอส วี ดี เอส วี ดี นี่น่าจะหายากหน่อยๆนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า แค่นี้แหละครับ